ไม่มีเรื่องไหนที่ท่านไม่เปรียบเทียบ หมายถึงว่าไม่มีเรื่องไหนที่ท่านไม่ยกมาเปรียบเทียบเป็นหลักธรรมเพื่อสอนเราพระพุทธเจ้าเอาสิ่งที่มีอยู่ในโลก ทุกอย่างมาพูด มาสอน หลายเรื่องหลายคนหลาย สาขาอาชีพต่างๆหลายวิถีชีวิตต่างๆท่านก็เอามาเปรียบเทียบ เพื่ออะไรเพื่อให้คนเข้าง่ายหมายถึงว่าเข้าใจง่ายเข้าถึงง่าย มีความคุ้นเคยในการที่จะ นำหลักความรู้ความฉลาดที่มันถูกต้องเนี่ยไปใช้ ในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเจ้าของ ผู้ที่เป็นชาวนาท่านก็พูดเรื่องชาวนาให้ฟังก็มีผู้เป็นพ่อค้าท่านก็พูดเรื่องการค้าขายให้ฟังก็มีเป็นนักรบก็พูดเรื่องนักรบก็มี เป็นช่างธนูก็พูดเรื่องช่าง ตัดลูกศรเป็นช่างไม้เป็นช่างรถก็พูดเรื่องรถเป็น สารพัดนะแม้กระทั่งเป็นโจรก็พูดเรื่องโจร พูดธรรมะ เปรียบเทียบกับโจร แม้กระทั่งเป็นพ่อครัวก็พูดเรื่องพ่อครัว ทำอาหารยังไงเป็นเรื่องหมอก็พูดเรื่องหมอนะพระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบพระองค์เป็นเหมือนหมอเหมือนกัน หมอผ่าตัดศัลยแพทย์เลย ศัลยแพทย์มือหนึ่งนะ ตัดสิ่งที่มันเป็นโทษออก ผ่าสิ่งที่มันปกปิดให้เปิดเผยตัดสิ่งที่มันรุงรังให้มันไม่รุงรัง สิ่งรุงรังนี่ความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละความหลงแล้วก็วงจรการ หมุนเวียนของอารมณ์ ซ้ำเดิมนี่ รุงรัง ท่านก็สอนให้ตัดด้วยการอะไรด้วยการเห็น ความไม่เที่ยงเห็นการตั้งอยู่ไม่ได้ของมัน ตัดไปเรื่อยๆดับไปเรื่อยขาดไปเรื่อยเกิดไปเรื่อยดับไปเรื่อยนั่นแหละ อนิจจังนี่เป็นเครื่องดับ สังขารทั้งปวง เห็นอนิจจังถี่ๆเข้าจนกระทั่งเห็นสม่ำเสมอแล้ว มันก็จ่อไปหานิพพาน เห็นการเกิดเห็นการดับทีละหน่อยทีละหน่อยสุดท้ายก็กลายเป็นเห็นการดับโดยต่อเนื่อง เห็นการดับโดยสม่ำเสมอเห็นการดับโดยมาตรฐาน มันก็เป็นนิพพานก็คือดับทุกข์ ก็ดับแต่ละขณะแต่ละขณะนั่นแหละไปเรื่อยๆจนกระทั่งการดับนั้น มันต่อเนื่องมันสม่ำเสมอ มันมั่นคง แล้วก็ไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้ ทางออกจากทุกข์ก็มีอยู่อย่างนี้ง่ายๆง่ายสุดเลย ขอแค่มีความมั่นคงมีความพยายาม ต่อเนื่องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆประคับประคองไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรยุ่งยาก ถ้าเราเข้าใจถูกต้อง แต่ก็ไม่มีอะไรที่เราควรประมาท ไม่มีอะไรที่เราควรไปคาดเดาว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันไม่ได้เป็นไปตามที่ชอบใจหรอกมันเป็นไปตาม ส่วนประกอบของมันที่ทำให้มันเป็นไป แต่โดยที่สุดแล้วเมื่อมีความเข้าใจไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา แน่นอนว่าผู้นั้นย่อมไปถึงที่ดับทุกข์แน่ๆ เป็นผลที่เป็นมาตรฐาน ไตรลักษณ์นี้เรียกว่า สามัญ ลักษณะลักษณะที่เป็นมาตรฐาน เสมอกัน ไปคุยกับไอ้สองคนมา นั่นก็เหมือนกันในลายอุ่นนะ
ครับ
ก็อย่างนี้ ให้เข้าใจความโง่เลยให้เข้าใจความ มันนิดเดียวมันแหมถ้ามันเข้าใจแล้วมันจับมุมถูกแล้วมันง่ายๆเลย
สิ่งที่เราใช้มา ความสงบ
มันจะเหลือเหลี่ยมน้อยเดียว
รู้
เหลี่ยมมุมหน่อยเดียวเอาเปรียบมันได้จับได้มุมได้ปั๊บเนี่ย
ใจ
โอ้ย ไอ้ความทุกข์ความเดือดร้อนพวกนี้มัน
ครับ
เป็นขี้ผงหมดเลย
เราสามารถเฉยๆก็ได้
เป็นฝุ่นควันกระจายไปเลย
อยู่ใน
ไม่มีอะไรเลยง่ายๆเลย พูดในมุมคนที่มองว่าง่ายแล้วนะ
มีวิธีการ
จะเป็นอย่างนั้น แต่ก็อย่างว่าเจ้าของก็เคยเป็นเวลาที่ มันยังออกไม่ได้ก็คือออกไม่ได้ ทั้งที่มันออกมาแล้วมันก็ยังถูกหลอกว่าออกไม่ได้
ครับ
<laughs> หลุดออกมาแล้ว ไม่ได้ถูกล่ามแล้วเนี่ย ไอ้ความหลงมันก็ยังบอกว่ายังไปไม่ได้ <laughs> ก็ยังเชื่อมันเนี่ย เพราะมันไม่เคยออกมาไงไม่รู้ว่าออกได้ไม่ได้ นั่นแหละคนเมาเป็นอย่างนั้น นี่คือยังเมาอยู่ เมาด้วยความหลงนี่แหละ มีรูปธรรมเห็นมากชัดเจนมากคนเมาไหมเมาเหล้าเนี่ย มันไม่รู้จักตัวเองมึงไปถามมันถึงไปถามคนอื่นเฮ้ยมึงว่ารู้ไหมกูเป็นใครอะไร เราก็เหมือนกันไอ้พวกที่มันมีความหลงนี่นะเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร แล้วไอ้ความหลงมันก็บอกมึงเป็นอย่างนี้เนี่ยมึง เป็นคนนี้เป็นแบบนี้เป็นทุกข์ไงตอนนี้ เป็นคนที่ลำบากอยู่ไงเป็นคนที่เดือดร้อนอยู่ไงเป็นคนที่ขาดนั่นขาดนี่ต้องหานั่นนี่มานั่นนี่นั่นแหละ ไปปรึกษาถูกที่มาก ไปปรึกษาถูกไอ้ตัวที่ ไปปรึกษา call center โดนเนี่ยโดนหลอกนี่ไม่เหลืออะไร มองจากภายนอกมันเห็นชัดไง แต่ความจริงไอ้ตัวใหญ่มันอยู่ในใจเรานี่แหละ call center เนี่ยหลอกตลอดเอาเปรียบตลอด
เลี้ยงมีมาแล้ว
นะต้องกำจัดไปเรื่อยนะ กำจัดไปเลย
มันก็ต้องยืนหยัดในนี้
นั่นแหละอึดอัดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปดูอึดอัดแล้วก็ถอยกลับมาหรือไม่ก็ทิ้งไปสลัดไปหรือไม่ก็ลองดูว่ามันจะอึดอัดแค่ไหน บางทีทน กับความอึดอัดนั้นได้ จิตมันจะมีพลังขึ้นมา ได้ ถ้ายังไม่แสบไม่ร้อนไม่ไหม้ตามตัวไม่เป็นไรสู้ได้ เคยเจอมาหนักๆกว่านั้นเยอะแต่ก็อย่างว่าจิตมันต่างกัน ที่หมอปิ้วติดมารอบนั้นนะโอ้โห แสบไม่ แทงเสียดแทงเลย เป็นเหมือน เศษแก้วเศษหินมาแบบเต็มไปหมดเลยเต็มตัวเลยเข้าไปถึงกระดูกนั่น แต่ว่าไอ้เจ้าตัวหนัก ไอ้เรานี่แค่รับรู้ยังหนักเลย ทะลุทะลวงเข้าไปหมด ก็เกี่ยวโยงกันไม่เกี่ยว อยู่ในเครือข่ายเดียวกัน พวกนั้น แล้วก็ที่เขาไปเห็นนะก็เป็นยางๆเนื้อดำๆเหมือนกัน นะ มันก็มีแค่นั้นนะรูปร่างไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันมีรูปอื่นไม่ได้หรอกมันก็รูปดำรูปแดงของมันอยู่แค่นั้น มันจะไปรูปอื่นได้ไง มันจะเป็นรูปใสรูปขาวมันก็ไม่ได้ แต่ว่ามันมีอำนาจมากกว่านั้นมันก็จะแปลง มารที่มันแปลงร่างได้นะแบบสวยเหมือนเทวดาเลยเหมือนกันอารมณ์ที่เป็นฝ่ายความโง่ฝ่ายความชั่วที่มันประณีตมันก็จะเป็นความรู้สึกที่ดี ทำให้เราหลงไง อันนี้มันยังเป็นสภาพที่เห็นได้ง่ายแยกแยะได้ง่ายดีแล้ว ไม่ต้องไปหลง ไม่ต้องไปกลัว บางทีมันกำลังเป็นหนอนกำลังจะกลายเป็นผีเสื้อแล้ว เราเลี้ยงมันไว้ ตัวดำๆนั่นแหละ พอมันเข้าฝักมัน หุ้มดีแล้วมันก็ออกมาเป็นผีเสื้อจิตที่ว่ามีความทุกข์ห่อหุ้มเนี่ยจิตที่อึดอัดเนี่ยเมื่อได้รับการชำระ ได้รับการเรียนรู้หรือว่าได้รับการหลอม กลั่นกรองให้มันละลายไปจากความโง่ของมัน ไอ้เครื่องกลั่นก็วิปัสสนาเนี่ยเห็นเกิดดับนี่แหละ เหมือนน้ำเนี่ยสิ่งสกปรกแค่ไหนพอไปต้มปุ๊บเนี่ยก็จะความสกปรกก็ต้องแยกไหม ถูกความร้อนมันก็ละลายมันก็เดือดไอ้ส่วนที่มันสะอาดมากมันก็ระเหยขึ้น แต่ว่าในฐานะที่มันเป็นน้ำ เมื่อมันไม่มีความร้อนแล้วมันก็จับตัวมันก็เย็น น้ำกลั่นเห็นไหมก็ผ่านความร้อนระเหยขึ้นก็กลายเป็นน้ำที่สะอาดนั่นแหละ จิตเราก็กลั่นได้ กรองด้วยสมาธิก็กลั่นด้วยปัญญานั่นแหละ กลั่นกรองให้มันระเหยขึ้นมา มันสูงกว่าสถานะเดิมไม่ได้ ไม่ต้องห่วงว่าสถานะมันจะหายไปไหนชีวิตยังมีอยู่หมายถึงว่าอายุของจิตยังมีอยู่วิบากกรรมเรายังมีอยู่มันไม่ขาดตอนไปไหนหรอก ไม่ต้องกลัว ตายจากความโง่เกิดใหม่ด้วยความฉลาด สบายเลย แม้ว่าจะไม่ได้ตายด้วยร่างกายนี้ก็ตามไม่ได้ตายด้วยชาตินี้ก็ตามหรือมันจะตายจริงๆมันก็แล้วไปเพราะตายด้วยการชำระจิตใจแล้วอยู่นี่เราก็มีความทุกข์อยู่แล้ว ต้องกล้าเสียสละต้องพร้อมที่จะเสียสละ นั่นแหละสุดท้ายสิ่งที่มันจะ มายึด มาควบคุมมาบังคับเราไว้มันก็ยึดไว้ไม่ได้มันก็ควบคุมมันก็บังคับไม่ได้ เพราะเราไม่ได้สนใจที่อยู่กับมันเราไม่ได้เกรงใจเราไม่ได้กลัว ที่จะอยู่กับมัน กรองได้นะ เนี่ยที่พูดไปหลายๆมุมนะเปรียบเทียบให้เห็นนะ ต้องมีหลายๆมุมอยู่นะ คิดเองก็ได้ หาวิธีการเอา ไอ้สิ่งที่เจ้าของถนัดนะสิ่งที่เราทำได้แล้วเราภูมิใจ ลองมาแปลงค่าให้มันเป็นวิธีการที่จะฝึกจิตเราทำยังไงที่จะเปลี่ยนไอ้สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ให้มันมีประโยชน์ให้ได้ ทำยังไงเราจะเปลี่ยนไอ้สิ่งที่มันเป็นโทษที่เราไม่กลัวไอ้ที่เรากลัวที่เราไม่ชอบให้เป็นสิ่งที่เราสามารถทนอยู่กับมันได้ เมื่อหนีไม่ได้ก็ต้องทน เมื่อทนนานๆเข้า จิตใจมั่นคงก็กลายเป็นว่าเฉยๆเป็นธรรมดา สุดท้ายก็ จากความอดทนเนี่ยจะกลายเป็น ความเป็นกลางวางเฉยเป็นอุเบกขาไป ขันติเนี่ยทนไปมันนานๆเข้า ก็กลายเป็นความมั่นคงสุดท้ายก็ไม่ต้องทนก็เป็นธรรมดาแล้วธรรมดาธรรมดา เปรียบเทียบเหมือนไอ้คนอยู่ข้าง คลองที่มันเน่านะ นี่ผมเคยไปเช่าห้องอยู่กรุงเทพ อยู่ข้าง ลำคลองคลองเน่าเลยเหม็นไปที่แรกเหม็นเหม็นชิบหายเลย นี่ในใจไอ้คนอยู่บ้านแถวนี้มันอยู่ได้ไง เราก็อยู่ไปเรื่อยไปมาสักพักนึง เดือนเดียวนั่นแหละ ไม่เหม็นอีกแล้ว น้ำดำเท่าเดิม มันก็ปรับตัว จมูกก็ได้กลิ่นเหมือนเดิมนะแต่ว่ากลิ่นเหม็นไม่มี มันทำไงมันก็ปรับจนมันอยู่ได้ ระดับความเหม็นนั้นมันทนได้แล้วไง มันกลายเป็นไม่เหม็นนะ ความทุกข์นี่เหมือนกันปรับจิตให้มันเข้มแข็งให้มันยืดหยุ่น ในที่สุดมันก็จะทน แล้วก็ สัมผัสกับความทุกข์นั้นได้โดยที่มันไม่ทุกข์ นี่เป็นอย่างนั้น ไอ้คนที่มันโง่กว่าเรามันก็สัมผัสทุกข์แบบนั้นได้ แต่สัมผัสทุกข์ สู้กับทุกข์ด้วยความโง่แต่เรานี่สู้กับทุกข์อยู่กับทุกข์ด้วยความฉลาดเราก็ได้เปรียบเขาเลย นะเปรียบเทียบสัตว์อื่นที่มันต้องเสวยความทุกข์โดยที่มันไม่มีทางออกเลยเนี่ยอย่างสัตว์เดรัจฉานที่เขาไม่ได้มีความรู้อะไรเลย ตากแดดร้อนๆมันก็ไม่มีที่หลบมันก็ต้องตากอยู่นั้นนะ ตากฝนหนาวๆไม่มีที่หลบมันก็ต้องตากอยู่นั้นนะ หิวไม่มีอะไรกินมันก็ต้องทนหิวอยู่นั้นนะ แต่มันก็ยังอยู่ได้เพราะอะไร มันต้องทนมันไม่มีทางออกทนโดยที่ไม่รู้ว่าต้องทนด้วยนี่เราทนเรารู้ว่าเราทน เราอยู่เราเรียนรู้เรารู้ว่าเราเรียนรู้เราฝึกเรารู้ว่าเราฝึก นั่นแหละ รู้ว่าทำอะไรแล้ว เห็นจุดเริ่มต้น มันก็ต้องมีที่สิ้นสุด มีการลงทุนลงแรงแล้ว มันก็ต้องมีผลกำไรมันต้องมีผลตอบแทน เพราะว่ามีเจตนาที่จะทำอะไรเรียกว่า เป็นกรรมนะเจตนาเป็นกรรมตั้งใจเนี่ยคือเป็นกรรมตั้งใจที่จะฝึกจิตนี่คือเป็นกรรมเป็นมโนกรรมนะ กรรมที่ สร้างที่อยู่ให้จิตนั่นเรียกว่ากรรมฐาน ฝึกกรรมฐานแล้วกรรมที่ให้ผลเร็วที่สุดคือกรรมฐาน แล้วกรรมที่ให้ผลแบบมีอำนาจใหญ่โตที่สุดก็คือกรรมฐาน ทำบุญทำทานอย่างอื่น ต่อให้บริจาคเงินร้อยล้านพันล้านก็ยังสู้ทำจิตที่เป็นสมาธิสงบชั่วขณะเดียวไม่ได้ ไม่ต้องเทียบกับจิตก็ได้แค่เทียบกับรักษาศีล คนบริจาคเงินพันล้าน สู้คนรักษาศีลไม่ได้ อานิสงส์ ผลที่จะได้ เพราะว่าแล้วเงินเป็นของภายนอก ของสมมุติอะ ศีลมันก็เป็นสมมุติ แต่ว่าเป็นสมมุติในสิ่งที่เป็นประณีตหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่มีความประณีต ในการที่จะเป็นทางเดินไปสู่ ความเจริญที่มันสูงขึ้นประณีตขึ้น มันไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะ แล้วก็มันไม่สามารถที่จะใช้ให้ผู้อื่นทำแทนได้มันเป็นสิ่งที่ต้องทำเอง นี่มันประณีตตรงนี้ บริจาคเงินให้คนอื่นบริจาคแทนก็ได้นะ ทำทานนี่ให้คนอื่นทำแทนได้ และส่วนมากมันก็เป็นอย่างนั้นซะด้วยไอ้คนที่บริจาคเยอะๆเนี่ยมันไม่ทำเองหรอกมันให้คนอื่นนั้นทำแต่มันเงินเขาแต่ให้คนอื่นทำแทนให้คนจัดแจงเดินเรื่องเดินราวอะไรเนี่ย ศีลก็มีอานิสงส์มากกว่าทาน สมาธิ สมถกรรมฐานความสงบใจก็มีอานิสงส์มากกว่าศีลและวิปัสสนาญาณคือความรู้ เห็นในหลักสัจธรรมเนี่ยเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์เห็นความไม่ใช่เรา เห็นความเป็นจริงว่าเราไม่มีเนี่ย อานิสงส์สูงที่สุดเลย จากคนธรรมดาคนปุถุชนเนี่ยทำให้เป็นอริยะได้ จากคนที่จะต้องทุกข์เนี่ยทำให้พ้นทุกข์ได้ก็นี่ก็เห็นชัดคือเราสลัดทุกข์ได้แต่ละขณะนี้เราก็พ้นทุกข์แต่ละขณะอยู่แล้ว เราตัดความโง่ได้แต่ละขณะเราก็ฉลาดทุกขณะอยู่แล้ว แค่นั้นเองเราไม่วนกลับไปอารมณ์เดิมที่มันไม่มีประโยชน์เราก็หนีไปทางที่จะเดินอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยมองความจริงอย่างนี้ แล้วความหลงไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วมันไม่เชื่อมันก็อ้างว่านี่ยังไม่ได้ไม่เป็นไม่ถูกไม่ใช่เนี่ย มันนั่นไม่ถูกมันไม่ใช่มันไม่ได้มันไม่ใช่ส่วนที่จะได้ประโยชน์อย่างนี้ไอ้มันนั่นหลงความโง่มันก็อยู่งั้นแหละของมันนั่นแหละมันพัฒนาไม่ได้หรอกพวกด้อยพัฒนา <laughs> เราจะเป็นประเทศด้อยพัฒนากับเขาไม่เป็น เราแม้ว่าเรายังไม่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเราก็กำลังพัฒนาอยู่เนี่ยเหมือนประเทศไทยเราเนี่ยใจเราต้องเป็นอย่างนั้น นี่เรียกว่าคนดี คนกำลังพัฒนา <laughs> แม้ว่ายังไม่ได้เป็นคนที่เจริญแล้วก็ตามแต่เป็นผู้ที่ กำลังที่จะเจริญ ฝึกที่จะเจริญ นี่เป็นอย่างนั้น นั่นแหละสาระธรรมะจริงก็เป็นอย่างนี้ ก็คือเป็นเนื้อหาที่เป็นเนื้อหา เป็นภาษาที่เป็นภาษาที่รู้เรื่อง แล้วมันมีขั้นตอนมีธรรมเนียมมีวิธีอะไรมากมาย ไอ้นั่นก็คือเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนประกอบไปเฉยๆ แต่นี้เรา ใช้ภาษานี้เราก็ใช้สัญลักษณ์แล้วสื่อสารเพื่อให้ เข้าใจความหมาย แต่จุดประสงค์ของการเข้าใจความหมายก็คืออะไรคือการเอาความหมายที่เข้าใจเนี่ยไปสร้าง ให้มันเป็นผลขึ้นมาได้ต่อเจ้าของ เพราะฉะนั้นสัจธรรมมี3อย่าง ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทปริยัติก็คือความรู้ข้อมูลพื้นฐานที่เราฟังไป ฟังแล้วเข้าใจแล้วปุ๊บ เอาสิ่งที่เข้าใจแล้วหรือว่าสิ่งที่จำได้แล้ว มาทดลองใช้ ทดลองทำให้มันได้ประโยชน์นะเรียกว่าปฏิบัติเนี่ยกำลังปฏิบัติปฏิบัตินี่เราเรียกว่า ผู้กำลังพัฒนา เรียกว่าเนยะบุคคล ผู้ฝึกได้ บุคคลสี่ประเภท มันมีผู้ที่ แค่ฟังอย่างเดียวก็รู้เลย อุคติตันยูบัวพ้นน้ำ หรือปฏิตัญญูก็ผู้ที่ฟังแล้วต้องอธิบาย เพิ่มเติมหน่อย แล้วก็เข้าใจตามที ไอเราเนี่ยอยู่ระดับที่สาม เนยะ ผู้ที่สามารถฝึกได้ ฝึกได้นี่ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นฝึกให้นะ ฝึกได้นี่เจ้าของนี่แหละต้องฝึกเอง คนอื่นเนี่ยวิธีให้ตัวเองฝึกเอง เปรียบเทียบก็เหมือนนักมวยแหละ โค้ชเนี่ยสอนต้องตีอย่างนี้ต้องวิ่งอย่างนี้มันต้องวิ่งเองยึดพื้นก็ต้องยึดเองกระโดดเชือกก็ต้องกระโดดเองโค้ชทำแทนให้ไม่ได้นะเขาบอกวิธีในโดดนี้ เจ้าของอยากแข็งแรงอะไรเองก็ต้องโดดเอง นั่นแหละ เปรียบเทียบครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นเหมือนโค้ชนี่เทคนิคอย่างนี้ อยากให้กล้ามท้องแข็งแรงต้องทำแบบนี้ให้กล้ามขาแข็งแรงต้องทำแบบนี้ท่านก็บอก นั่นแหละ แต่เป็นวิธีการฝึก ภายในฝึกกำลังภายในนี่ของแท้ฝึกจิตนี่แหละไอ้กำลังภายในวัดเส้าหลินเนี่ยโอ้ยละครตลกไปอย่างนั้น <laughs> มันหาวิธีการหลอก ไม่มีแล้วกำลังภายในอะไรมันก็เอามือเอาขาไปเตะเขาเหมือนเดิม กำลังภายในก็กำลังของจิตนี่ และกำลังของจิตเนี่ย คืออินทรีย์ห้าเนี่ยศรัทธาเนี่ยนะ ความเชื่อ ความน้อมใจไปเนี่ย เชื่อว่าไม่เที่ยงเชื่อว่ามึงดับไปแล้วมึงตั้งอยู่ไม่ได้เนี่ย ได้ วิริยะความพยายาม พยายามที่จะเห็นพยายามที่จะให้เห็นอย่างนั้นให้ได้พยายามที่จะรู้ไอ้ตรงนี้ให้ได้ ศรัทธาวิริยะสติ พยายามที่จะรู้ตัวพยายามที่จะรู้สึกตั้งมั่นอยู่ในการที่จะ รู้สิ่งนี้ให้ได้ รู้พร้อมอยู่รู้ตื่นอยู่นึกได้อยู่จำได้อยู่อะไร สติ และสุดท้ายเมื่อพยายามที่จะรู้อย่างนั้นอยู่เรื่อยๆมีตัวรู้ตัวมีสติรู้อยู่ว่าพยายามที่จะรู้สิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆก็เรียกว่ามีสมาธิแหละมีความมั่นคง ศรัทธามีวิริยะมีสติมีสมาธิ มันมีความมั่นคงแล้ว ความฉลาดก็เกิดขึ้นว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ เห็นว่ามันมาอย่างนี้เองมันเข้าใจกลไกมันเป็นแบบนี้ก็มีปัญญา ห้าตัวเนี่ย อินทรีย์ห้าหรือพละห้าเนี่ย พลังใจ กำลังใจจริงๆเลยนี่คือเป็นอย่างนั้นซึ่งเราต้องสร้างขึ้นมาเองศรัทธาคนอื่นสร้างให้ไม่ได้ แต่ว่าศรัทธาที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ ศรัทธาที่เป็นโทษศรัทธาที่เป็นไปด้วยความงมงายคนอื่นสร้างให้ได้ เช่นมีพระขลังๆมา มีหมอดูแม่นๆมามีอะไรต่ออะไร แม้กระทั่งมีนักชวนลงทุนมานะ มาร่วมลงทุนหน่อยเทรดหุ้นมีกำไรนะศรัทธาที่คนอื่นสร้างให้เนี่ยมีแต่ชิบหาย ศรัทธาที่เจ้าของสร้างขึ้นมา สร้างจากใจเจ้าของมา ในสิ่งที่มันถูกต้อง สิ่งที่เรารับมาจากผู้ที่เราเชื่อ จากผู้ที่เราเห็นว่าท่านน่าจะรู้มากกว่าเราเอามาใช้ได้ นั่นแหละ ความเชื่อเป็นทางเป็นต้นทางเป็นตัวเป็นเหมือนแรงดันเป็นตัวส่งให้ไปสู่ เป้าหมาย เป็นรถก็เป็นเหมือนเกียร์หนึ่งนะ สำหรับออกตัวไง รถจะวิ่งเร็วแค่ไหนแรงมากแค่ไหนมันก็ต้องออกเกียร์แรกนั่นแหละก่อน มันจะพุ่งไปเลยไม่ได้แม้กระทั่งเครื่องบิน ยังไงมันก็ต้องค่อยๆวิ่งไปกว่ามันจะเร็วได้ เร็วเลยไม่ได้ เหมือนกันเราจะฝึกจิตเพื่อที่จะออกไปจากความทุกข์เนี่ยแล้วก็ฝึกในการที่จะน้อมไปในกลไกที่เราเข้าใจก่อนนะศรัทธานี่คือลักษณะน้อมไป ในช่องทางใดทางหนึ่งที่เราต้องการให้มันไป เนี่ยตัวศรัทธาอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ตรวจสอบเจ้าของเองว่าเรามีศรัทธาแค่ไหน ในเรื่องไหนบ้างเรื่องนี้ยังไม่มีหรือว่ามีแล้วยังใช้ไม่ได้ก็ต้องทำให้มันมีศรัทธาทุกเรื่องแต่เราไม่ได้อาศัยแค่ศรัทธาเพื่อที่จะอยู่กับศรัทธาแค่นั้นเราอาศัยศรัทธานี่เป็นเครื่องช่วย เพื่อดันไป พ้นไปจากปัญหานั้นๆหรือว่าเพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ อินทรีย์ห้าก็เลยมีศรัทธา เบื้องต้นแล้วก็มีปัญญาเป็นเบื้องปลายเป็นตัวช่วยตรวจสอบ มีวิริยะความพยายามเป็นตัวช่วยส่งไป มีสติเป็นตัวกลาง เป็นตัวกลางก้ำกึ่งไกล่เกลี่ยให้พวกนี้ทำงานเสมอกัน ศรัทธาเสมอกับปัญญาเมื่อไหร่ก็จะรู้สัจธรรมได้ วิริยะเสมอกับสมาธิเมื่อไหร่ก็จะมีสติก็จะรู้ความเป็นจริงได้ รู้ทันตามที่เป็นจริง หมายถึงว่ารู้ทันสภาพธรรมชาติตามที่มันเป็นจริง เมื่ออินทรีย์ห้าสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นแหละ ก็เรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติแล้วได้ผล เป็นผู้ภาวนาผู้ที่เจริญแล้ว หมายถึงว่ามีภาวะที่เจริญอยู่ในใจ ก็เข้าสู่มรรค อินทรีย์ห้าบริบูรณ์นี่ก็สัมมาทิฏฐิก็เกิดแล้ว สัมมาทิฏฐิเกิดก็เปิดประตูไปสู่มรรคแล้วไปสู่ทางออกแล้วออกไปจากคอกขังแล้ว ออกไปจากคอกขังหรือก็เปิดประตูเพื่อที่จะเข้าไปสู่บ้านเพื่อหลบแดดหลบฝนหลบร้อนหลบโจรขโมยแล้ว มีที่อยู่เป็นของตัวเองแล้ว ประตูนี่หมายถึงทั้งออกไปจากความทุกข์ด้วยทั้งเปิดไปสู่ความสุขด้วยเปิดไปสู่ที่ปลอดภัย หรือ ออกไปจากที่ที่เป็นอันตรายนะประตูเนี่ยเป็นอย่างนั้น ถ้าเปรียบเทียบว่าประตู ให้เห็นอะไรก็ตาม ให้มีหลักที่เป็นธรรมะมาเทียบ เราทำอะไรก็ตามก็มีหลักที่เป็นธรรมะมาเทียบ ก็ค่อยปรับเอาแต่ไม่ใช่ว่าคิดธรรมะจนเตลิดจนเสีย กิจวัตรประจำวันเสียวิถีชีวิตธรรมดา ต้องค่อยๆแทรกเข้าไปในจังหวะที่มันไม่มีผลกระทบกับตัวเองกับผู้อื่น ไม่ใช่ว่าเดินข้ามถนนอยู่แล้วก็อย่าทำความสงบยืนนิ่ง <laughs> ลงชนตาย <laughs> จริงๆ ไม่ใช่ว่าไปนั่งร้านอาหารแล้วนึกกรรมฐานขึ้นมานั่งเฉยจะสั่งอะไรก็ไม่สั่งแล้วเขาก็ไล่หนี ไม่ได้ ต้องรู้ตัวว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรได้บ้าง ก็แต่ละคนนั่นแหละก็ต้องไปปรับเอาเอง การพยายามที่จะปรับเอาตัวเองปรับเอาจิตตัวเองปรับเอาความรู้ความฉลาดที่เราได้มาได้ยินมา ให้มาใช้ เอามาใช้ให้เข้ากับชีวิตเราเนี่ย นี่แหละคือการฝึกตนที่ว่ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มี เวลาไม่มีสถานที่แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดอะไร ขอให้เราเข้าใจหลักการ เข้าใจเป้าหมายเข้าใจแนวทาง แต่เป็นผู้ที่ว่า เป็นผู้ที่อยู่กับธรรมะตลอด พิจารณาอะไรมาก็เป็นเรื่องธรรมะตลอด แล้วก็จะเห็นธรรมะตลอดแล้วก็จะได้ฟังธรรมะตลอด แล้วก็จะได้ ความรู้ความฉลาดตลอดเห็นความโง่แค่ไหนก็เห็นความรู้ เห็นความรู้ที่รู้ว่าเจ้าของโง่นะ เห็นความทุกข์แค่ไหนก็สนุก สนุกบันเทิงในการที่จะเห็นว่าความทุกข์เรามันก็ทุกข์ไป มันรู้จักความทุกข์แล้วมันก็ดีแล้ว เนี่ยมันอยู่แค่นั้นเอง บันเทิงในความไม่ประมาท เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้ไม่เศร้าโศกเป็นผู้เกษมสำราญที่ว่า นะเป็นอย่างนั้นนะ